ยาหวนสู่ความฝัน หยุดลมหายใจคนได้ ไม่ต่างจากตาย กินยาเม็ดนี้ อีก3 วันจะฟื้นขึ้นมา
ซวงเอ๋อยังไม่ตาย จะวางกับดักเพื่ออะไร
ล่อเจ้าออกมา เจ้าทิ้งตำแหน่งอันหนานอ๋อง ข้ารู้ตั้งนานแล้ว ดังนั้น ข้าอยากเดิมพันอีกสักครั้ง หากเจ้ารักเสี่ยวซวง ต้องหาทางช่วยนางให้ได้ สิ่งที่ข้าแบกรับ ก็คือแผ่นดิน และชาวประชา ไม่อาจรักนางเพียงผู้เดียว เหมือนกับเจ้า
เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ไม่กลัวข้าสังหารเจ้าเหรอ
ที่ผ่านมา เส้นทางอันตราย มือข้าเปื้อนเลือดคนมากมาย แต่ไม่รู้สึกติดค้างใคร มีเพียงเสี่ยวซวง ข้าติดค้างนางมาก หากตายเพราะนางได้ ข้าไม่เสียใจ จากนี้ไป จะไม่มีอันหนานอ๋อง และจะไม่มีแม่ทัพหลีอีก ขอให้ไทจิ้นกับแคว้นเหยาไม่มีสงครามต่อกัน สงบสุขตลอดไป
ซวงเอ๋อ
เจ้าเป็นใคร
นี่เจ้า จำข้าไม่ได้เหรอ
ทำไมข้าอยู่ที่นี่ เมื่อกี้เจ้าพูดว่าซวงเอ๋อ ใช่ชื่อข้าหรือไม่ อย่าเข้ามา หยุดอยู่ตรงนั้นเหตุใดข้าอยู่ที่นี่ เจ้าเป็นอะไรกับข้า พูดสิเจ้าเป็นใคร
ไม่เป็นไร ก่อนหน้านี้ข้าลืมทุกอย่าง ทำให้เจ้าลำบากอยู่คนเดียว ตอนนี้ถึงตาข้าบ้างแล้ว แค่เจ้าแข็งแรงปลอดภัย เจ้าอยากให้ข้าเป็นใคร ข้าก็จะเป็นคนนั้น
พูดจาเลอะเทอะทำตัวแปลกๆข้าขอถามหน่อย เจ้าเป็นอะไรกับข้ากันแน่
ข้าเป็น
บอกว่าอย่าเข้ามายืนตรงนั้นเลย
ข้าเป็น <coughs> เป็น
อ๋อ ข้ารู้แล้ว เจ้าเป็นนักเลง ในป่ารกร้างชายหญิงอยู่ลำพัง ข้าถูกเจ้าชิงตัวมาแล้วสิ
ที่นี่รกร้างที่ไหน อีกอย่างหนึ่ง ข้าเหมือนนักเลงเหรอ
ข้าเข้าไปเองเจ้าอย่าขยับ ห้ามขยับนะ ข้าว่าเจ้าหน้าตาหล่อเหลา คงไม่ใช่แบบนั้นหรอก อ๋อ ข้าเป็นนักล่า พลาดตกหน้าผา เจ้าคือเสียงจิ้งจอกที่อุทิศตนให้
ลืมชาติกำเนิดตัวเองจนหมดสิ้น แต่ท่อนหนึ่งในตำราชีวประวัติกลับจำได้แม่น
ข้าเคยอ่านตำราชีวประวัติ เจ้ารู้หรือไม่ในตำราช่วงเวลาที่พระนางมีความสุขที่สุดก็คือตอนไหน
ตอนไหนเหรอ
คือ ตอนที่ตื่นตระหนกโดยไม่จำเป็น และได้สิ่งที่เสียไปกลับคืน วันนี้เจ้า ได้สัมผัสแล้วนะ iQIYI.